ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
ดูทรงนะดูหน้าดูจำหน้าแม่นๆผมบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย สิ่งที่สำคัญจำพิมพ์ก็คือจำหน้าแม่นๆอย่างเงี้ยรับเช่าองค์หนึ่งหลายล้านนะ รับเช่าองค์หนึ่งหลายล้าน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระเนาะเหมือนเดิมครับรายการหยิบกล้องส่องพระก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่อง ให้ท่านได้เรียนรู้ว่าพระเครื่องดูยังไงผมจะมาแนะนำพระเครื่องต่างๆในวงการที่มีมูลค่ามีราคาและเขาเล่นหากัน ได้พระแท้ๆดูพระเป็นเล่นพระได้หาเงินได้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับว่าหยิบกล้องส่องพระวันนี้จะมีอะไรให้ดูกันครับพร้อมแล้วไปครับ นะครับอันนี้ก็เอา เหรียญจอบหลวงพ่อเงินบางคลานมาให้ดูบ้างครั้งที่แล้วเอาเหรียญเอารูปหล่อนะครับพิมพ์ขี้ตามาให้ดูแล้ววันนี้เอาจอบมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เหรียญหล่อจอบนะครับจอบหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อเงินบางคลานเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวแกะออกมาดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้ดูพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ได้มา2เหรียญนี้สวยเหมือนกันเลยนะสวยใช้ได้อีกอันหนึ่งก็อาจจะหย่อนนิดนึง นะครับอีกองค์หนึ่งก็จะสวยเลยนะครับผิวแห้งเดิมๆเลยนะครับ ก็ได้มา2องค์เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูพิมพ์เดียวกันนะเป็นเท้ากระดกทั้งคู่ นะครับเป็นเท้ากระดกทั้งคู่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดู พร้อมๆกันเลย นะครับอ่ะสององค์นี้นะครับ คือหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่มีราคาแต่โบราณนะครับราคาสูงแต่โบราณแล้วก็มีของปลอมของเลียนแบบเยอะ นะครับเวลาเราหยิบมาเนี่ยต้องบอกว่า หลวงพ่อเงินพิมพ์เนี้ยหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันประมาณ4พิมพ์ก็จะมีแข้งติด นะครับแข้งตรงเท้ากระดกแล้วก็ตาขีดนะครับหลักๆเลยนะที่ผมจำได้นะครับแต่ที่ผมอยู่ถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเท้ากระดกนะครับเท้ากระดกกระดกยังไงเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ จอบรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่มีมูลค่าสูงมันก็เลยมีเกรดโบราณเดี๋ยวผมให้ดูองค์สวยก่อนนะครับ อ่ะเวลาเราหยิบมานะครับเราจะสังเกตนะสององค์นี้เหมือนกันนะครับคืออะไร ไซส์เห็นไหมครับ เห็นไหมพระนะครับมาจากคนละที่มาจากคนละครั้งแต่นะครับคนละสภาพ แต่ไซส์พระเท่ากันเห็นไหมครับ เท่ากันเลยเป๊ะเลยเดี๋ยวให้ดูหลังด้วย นะเห็นไหม ลักษณะพระเนี่ยเท่ากันเลยเห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหมครับ เป๊ะเลย นะครับอันนี้คือพิมพ์จอบเล็กเดี๋ยวให้ดูคนองค์สวย นะครับเวลาเราหยิบขึ้นมา เวลาเขาบอกว่าเท้ากระดกเราดูยังไงว่าเท้ากระดกครับคุณดูตรงนี้ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลย เท้ากระดกคือตรงนี้ นะครับมันจะวิ่งมาแล้วมันจะมีกระยึกนิดหนึ่งมันมีก้อนเนื้ออยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วปลายเท้าเนี่ยมันเง้นขึ้น มันจิกขึ้นข้างบนเห็นไหมครับเขาเลยเรียกว่าเท้ากระดกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับปลายเท้ากระดกเห็นไหม เขาเรียกเป็นที่มาของคำว่าเท้ากระดก พระพิมพ์นี้นะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับจำผมไว้เลยนะตามซอกพวกนี้ต้องลึกเนี่ยตามซอกพวกนี้ซอกพระเนี่ยต้องลึกนะครับแล้วพระเนี่ยเป็นพระก่อนที่จะเป็นโลหะแบบนี้ผมบอกทุกครั้งว่าพระหล่อเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นโลหะเนี่ยมันจะต้องเป็นหุ่นเทียนก่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการตีหุ่นเทียนหน้าเดียว นะครับเป็นการตีหุ่นเทียนหน้าเดียวก็คือไม่มีข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีรอยประกบพิมพ์แต่มันจะมีเส้นขอบพิมพ์ก็คือเส้นขอบก็คือคล้ายๆก็เรียกว่าสองขอบนะเส้นขอบพิมพ์ก็คือพระเนี่ยเวลากดลงไปปั๊บนะครับ มันจะเหลือขอบข้างหลังนิดหนึ่งเพราะอะไรเพราะมันเหลือขอบไว้งัดออกจากพิมพ์นะครับ เช่นเดียวกับตรงนี้นะครับคือความสัมพันธ์เหรียญกับความสัมพันธ์หูเนี่ยเหมือนกัน นะครับเหรียญรุ่นนี้เราคิดง่ายๆจอบเนี่ยนะครับเขาแกะพิมพ์ปั๊บเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ติดที่หลังนะเขาแกะให้มันตรงไปเลย นึกออกไหมครับเนี่ยแกะแม่พิมพ์ปุ๊บเนี่ยคือนึกภาพออกครับแกะแม่พิมพ์ฟ้าบมาปุ๊บนะแล้วแกะทางทำร่องไปเลยทำร่องเผื่อไปเลยเพราะว่าอะไรพอเขารีดพิมพ์ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เอา หูตรงเนี้ยนะครับที่มันเป็นหุ่นเทียนเนี่ยงอมาแล้วใช้ความร้อนจิ้มแปะตรงนี้ที่เขาเรียกว่าหูปิง พอเข้าใจไหมครับ ทำให้มันตรงเข้าไป แกะเผื่อไปเลยแกะยาวไปเลยแล้วก็รีดพิมพ์ออกมานะครับไม่ได้มารีดนี่ทีหลังนะรีดพิมพ์ออกมาเลยพอรีดพิมพ์ออกมาปุ๊บก็มางอนะใช้ความร้อนงอนะครับลองอเพราะมันเป็นเทียน งอมาเพราะเทียนเนี่ยมันนิ่มอยู่แล้วพองอเสร็จปุ๊บใช้ความร้อน นะครับจิ้มที่เหล็กหรือว่าอะไรมาจี้ตรงนี้ให้มันติดกันมาเชื่อมให้มันก็เลยเกิดความว่าหูปริงนะครับมันหูปริงเนี่ยไม่ได้มาคีบทีหลังนะผมจะบอกให้เขาแกะมาจากแม่พิมพ์เลยนะอันนี้ความคิดผมนะเพราะผมเห็นแบบนี้ทุกองค์นะครับเกือบทุกองค์นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปครับ ดูต่อไปพอดูนะครับดูทรงนะครับดูหน้าดูจำหน้าแม่นๆผมบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย สิ่งที่สำคัญจำพิมพ์ก็คือจำหน้าแม่นๆ นะครับ จำหน้าแม่นๆนะครับซอกลึกๆนะครับเม็ดเกินพวกนี้ทำให้เกิดการดูง่ายนะครับ นะครับตีพิมพ์ข้างๆก็จะมีขอบนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะ จะคล้ายๆหลังแบบ นะครับเพราะอะไรเนี่ยตรงนี้หัวตรงนี้ศีรษะนะครับตรงนี้ลำตัวตรงนี้ร่องแขนนะอาจจะคล้ายๆหลังแบบเพราะว่าอะไรเพราะว่าการรีดหน้าเดียวเนี่ยมันบางไงพอมันบางปั๊บเนี่ย เห็นไหมมันมีขอบเห็นไหมเขาเรียกว่าแบบสองขอบเห็นไหม คือมันเหลือขอบมันพอมันบางปุ๊บมันก็จะเกิดการแรงเงาจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ เวลานะครับเวลา เราดูนะครับพิมพ์เรียบร้อยแล้วเรามาดูรายละเอียดนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญคือเม็ดแร่ที่เขาบอกว่าเม็ดขี้เบ้าเนี่ยพวกนี้มันจะติดเป็นรูๆเห็นไหมครับ เนี่ยตามเนี้ยมันจะเป็นรูๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยเป็นรูๆๆๆเต็มเลยนะครับ เนี่ยเป็นรูๆเต็มเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คือขี้เบ้า นะครับเนี่ยด้านหลังก็มี เห็นไหมครับเป็นรูๆขี้เบ้านะครับขี้เบ้า อยู่บ้างไม่อยู่บ้างหลุดไปบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วหูนะครับหูก็จะที่เขาที่มาหูปิงเห็นไหม มันแปะแบบปิงเห็นไหมครับ เนื้อโลหะผิวพรรณพระก็จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับถ้าเวลาใช้สึกนะครับสององค์นี้ให้ดูอีกองค์หนึ่งองค์นี้มีการใช้มานะครับพอสมควรแต่ก็น่ารักอยู่นะครับเห็นไหมซอกลึกแล้วซอกหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาไม่ได้ลึกตรงนะเขาเฉียง45เข้าไป นะเราจะเห็นปะเขาทำสเกลดีมากเฉียง45เข้าไปนะที่มาของนิ้วกระดกคืนปลายนิ้วเห็นไหมครับ ปลายนิ้วกระดกขึ้นนะครับ ล่องลึกเห็นไหมครับ แล้วส่วนมากนะตรงนี้นะหน้าอกเนี่ยจะเป็นรอยทุกองค์ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเป็นรอยนะสึกยังเป็นรอยเห็นเลย เนี่ยตรงนี้หน้าอกจะเป็นรอยเป็นรอยอะไรรู้ไหมครับรอยคีมนะครับเขาใช้คีม นะครับเขาใช้คีมหนีบพระเพื่อจะแต่งตะไบก้นนี่ ชนวนก้นมันอยู่ตรงนี้ เพราะเขาต้องต่อชนวน นะต่อชนวนก้นเขา ใช้คีมเนี่ยนะครับใช้คีมเนี่ยหนีบองค์พระไว้เพื่อจะแทงตะไบก้นนะครับแต่องค์นี้ ค่อนข้าง ไม่โดนคีมเยอะเห็นไหมอันนี้ชนวนเห็นไหม องค์นี้ไม่โดนคีมเยอะเห็นไหม ไม่โดนเห็นไหมแทบจะไม่โดนเลยนะครับแต่องค์นี้โดน องค์นี้โดนคีมนะครับนี่โดนคีม เห็นไหมตรงหน้าอกเลยไหม นี่โดนคีมเห็นไหม ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับเนี่ย ใครมีแบบนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยรับเช่าองค์หนึ่งหลายล้านนะ รับเช่าองค์หนึ่งหลายล้าน นะครับถ้าท่านมีส่งมาได้ที่ Line ID ครับ TONE 8888 TONE 8888 ส่งมาได้เลยนะครับรับเช่าหลักล้านนะครับสึกหน่อยก็หลักแสนนะครับสวยหน่อยก็หลักล้านนะครับ ประมาณนั้นนะครับอย่าลืมนะครับใส่ at sign ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วย TONE 8888 ส่งพระพร้อมเบอร์โทรมาด้วยนะครับสนใจติดต่อกลับทันทีแต่ถ้าดูแล้วไม่ได้ติดต่อกลับแสดงถ้าเปิดอ่านแล้วไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจพระท่านนะครับมีอะไรก็ส่งมาใหม่แค่นั้นเองถ้าส่งมาแล้วยังไม่ได้อ่านก็ส่งอีกซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะอ่านหรือยังครับอะไรอย่างเงี้ยครับเตือนกันได้บางทีมันวันหนึ่ง 5-6 หมื่นข้อความมันอ่านไม่ทันจริงๆโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาได้ที่ Line แอดนะครับ TONE 8888 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028